ตาหมิงเอ้อหมิงไปกับข้าเร็ว
ปีศาจแมงมุมพวกนี้ไม่น่ากลัวแต่ถ้าเขตแดนเงินครามถูกเขตแดนของปีปีตงข่มเอาไว้ทั้งหมดตำแหน่งของพวกเสียวอูอาจจะถูกเปิดเผยต้องต้านเอาไว้เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเสียวอู กระดูกวิญญาณขาแมงมุม
ความเร็วในการขยายเขตแดนกำลังลดลงเจ้าเด็กนั่นมันอะไรกันนะ
เจ้าหมอนั่นกำลังกลืนพลังของปีศาจแมงมุม
แปลกจริงๆถังซานเสี่ยงชีวิตมาช่วยสองสัตว์นั่นคนเดียวเขาย่อมรู้ดีว่าการต่อสู้ยืดเยื้อจะไม่เป็นผลดีต่อเขาเพราะงั้นเมื่อการลอบโจมตีสำเร็จเขาต้องรีบสู้รีบจบเพื่อฝ่าวงล้อมออกไปแต่ตอนนี้เขาพยายามต้านพวกเรานั่นแปลว่ากำลังถ่วงเวลา
ไม่ดีแน่เขาอาจจะซุกซ่อนผู้ช่วยเอาไว้และคนคนนั้นกำลังช่วยสองสัตว์ยักษ์ออกไป ทักษะกะโหลกคุ้มกันจิตวิญญาณ โลกแห่งแท้จริง
พลังสยบแข็งแกร่งมากเหมือนจิตถูกเจาะทะลุในพริบตา
โอ้เป็นทักษะกะโหลกที่ฝ่าบาทซ่อนเอาไว้เป็นทักษะที่ไม่เคยใช้ให้ใครเห็นมาก่อน
แม้ทักษะนี้จะผลาญพลังจิตข้าไปถึง1 ใน 3แต่ทักษะลวงตาทุกอย่างที่ถูกสั่งกระทบจะใช้ไม่ได้ผลถังซาน เจ้าไม่มีวันจะหนีไปได้ สองสัตว์ยักษ์นั่นหายไปแล้ว ถังซาน ข้าจะฆ่าเจ้าซะแล้วตามไปเอาวงแหวนและกระดูกวิญญาณของข้า
ตำแหน่งถูกเปิดเผยด้วยฝีมือของผู้แข็งแกร่งทั้งห้า ข้าคงยากที่จะรอด ข้าจะให้แสงสีเขียวนี้ถูกตัวไม่ได้ เคลื่อนที่พริบตา แย่แล้วแสงแคบสีม่วง ตัดไม่ขาดเลย
เจอตัวจนได้ ทักษะที่หนึ่ง ครึ่งจันทระ เฮ้ย
พลังชั่วร้ายของปีปีตรงที่ปล่อยออกมารุนแรงยิ่งกว่าท่านทวดตอนเป็นราชาสังหารซะอีกตอนนี้เชื่อลมปราณข้าบาดเจ็บ พลังก็ใกล้จะหมดแล้ว
ถ้าไม่ใช่เพราะข้าไม่กล้าใช้พลังวิญญาณที่มีอีกส่วนหนึ่งข้าจะถูกแสงของอาวุธนี้สยบได้ยังไง เจ้าทุกคน โจมตี